ไปพี่น้องสิพาไปเลาะเบิงบ้านลูกสาวเขาก็มาครั้งแรกตอนก่อนขึ้นก็บ่ได้มา
โอ้โอ้ครั้งแรกติแม่
แม่ครั้งแรกเลยนี่
โอ้ไปหนูสิพาเขาไปเบิ่งซะนะ
แม่บ่เคยมาตอนขึ้นแม่ก็บ่ได้มา
เบิ่งเด้อบันไดเด้อ
ขากะกระจุกระจะพี่น้อง
โอ้ครั้งแรกของแม่ต้อมนะคะทุกคน
ครั้งแรกโอ้ยน้ำน้ำล้นเลย
แม่จ้ะน้อง
เดี๋ยว
เปิดทางนี้แม่โอเค ครั้งแรกของแม่ต้อมนะคะ
เย็นสวยสวย
โอ้เหมือนขึ้นบ้านใบแม่ก็ไม่ได้มา
แม่แม่มาเลยมั้ง
โอ้ นี่ล่ะ
สวยพี่น้องบ้านหลังใหญ่หลังโต
นี่แม่เขาอันพาเขาสิอยู่ทั้งนี้
โอ้อันนั้นกับที่นอนห้องนอนบ่
นี่จ้ะ แม่นอันนี้เป็นห้องนอนห้องเป็นห้องออฟฟิศห้องเฮ็ดงาน
โอ้
นี่จ้ะอันนี้เจ้าก็จะเป็นห้องทำงาน
อืม ขึ้นไปสั่นสองมาเลย
แม่นชั้นสองก็สิมีห้อง ห้องบอดแพ้วบ่ห้อง้
โอ เพิ่นเอาของ
มีสองห้องแม่น
ของมาไว้นี่ค่ะแพ็คขายแม่นบ่
จ้า นี่นี่ละแม่ว่าหมองเสียไว้ให้พระเพิ่นจ้ะ
อ๋อนี่บ่ พาเพิ่นสินั่งนี่
แม่น
ประตูออกมานี่
แม่นแต่ว่าเขาเขาทั้งพี่ก็ได้
เพิ่นสินั่งทางไหนบ่ หรือนั่งทางนี้จังซี่บ่
อัน จังว่านั่งทั้งใดแม่ก็ว่าพระสี่องค์หรือห้าองค์นี่ละ
พระ
แม่น
สี่องค์กับสินั่ง
แม่นสิมีออร์แกไน organizer มามาจัดจัดสถานที่ให้เฮา
อ๋อ
แม่น
โอ้มัน มันห้องบ่กว้างปานใดมันก็ต้องเอาพระบ่หลายเนาะห้าห้าเจ็ดเก้านะเพิ่นเอา
แม่น เออแม่น่าจะหาองค์แล้วเนาะอืม
เพิ่นเอาห้าองค์ก็สิพอดีห้าองค์ก็สิพอดีนั่นล่ะ
แม่น ครั้งแรกเลยของแม่ต้อมเป็นยังไง
สวยหรูหราบ้านหลังใหญ่หลังโต
นี่
เฮ็ดจั่งใดลูกเพิ่นคือมาพ้อวะ
<laughs>
บรรยากาศดีดีพี่น้อง เห็นไหม
เขามาก็คือบ้านเฮาอยู่เป็นบ่แม่เป็นตาอยู่ได้อยู่เด้อเนาะถ้าเขามาแล้ว
ตาอยู่ เขามาก็เป็นตาอยู่มันก็
แม่น
คือบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันก็มันก็ดี
หากออกไปมันนั่นคือจังคือในเมือง
เออแม่นอยู่ออกไปไปเห็นอันป่าหญ้าอิหยังคือจัง คือในเมืองอืมแต่ว่า
<laughs> คือในเมืองเออมันสิเป็นมีรถมีอัน
โอ้ยไฟระยะสวย ไฟระยะพี่น้อง
คลิปนี้มุงมิ่งสีไทยไปฝากพี่ยุ้ยนะคะนี่ครั้งแรกของแม่ต้อมนะคะที่ว่าได้มา ทำบุญบ้านเพราะว่าตอนขึ้นบ้านใหม่ตอนขึ้นบ้านใหม่นั่นเพิ่นบ่ได้มาว่าซั่น
ถ่ายรูป เออ
นี่เพิ่นว่าแต่ถ่ายรูปให้แม่แน่ว่าซั่น <laughs>
สวยเนาะ
โอ้หนูนึกว่าแม่มาอยู่
แม่ว่าคันมาจักเทียนี่ล่ะครั้งแรก
อืม
อันนั้นแพ้วหรือดารา
เฮ้แม่ว่าไผ
โอ้ย
จื่อลูกสาวก็บ่ได้บาดนี่
เอ้ ย
บอดแพ้วคักๆเล่นนั่น
เอาแม่นอยู่บ่
แม่น เออแพ้วหรือดาราซั่นนี่แม่ว่า
วันด่าล่าเนาะ
<laughs>
ไม่คือผู้งามค่ะวันด่าล่า
เป็นจังไดบาดนี้คือบ่เป็นตาอยากมาอยู่บ่ถ้าถ้าเทียบพี่ยุ้ยซื้อมาให้อยู่ทั้งนี้ <laughs> คิดฮอดบ้านคือเก่าติ
ไปอยู่ไสคือหอดบ้านพี่น้องพี่น้องบ้านเกิดเวียงนอนไปอยู่ไสกะกะเรื่องหันลาตะว่ามันกะคือหอดมอง
เออ แม่น
บ้านเกิดเมืองนอนเนาะ
อันนี้เป็นเป็นหม่องเป็นห้องเฮ็ดงานแม่เป็นออฟฟิศแม่นไว้เฮ็ดงานตัดต่อหยังซี้นะแต่ว่าเอาไว้ให้อันพ่อลุงเรานอนเพราะว่าพ่อลุงเราเป็นย้านมันเสียงดังเพราะว่าพ่อลุงเราหัว
เออนั่น โอ้ เออ เออ อันนี้ก็คอม เราขับรถเนาะ
จ้ะ บ่แม่นลุงอีนแหม
แล้วนั่นนี่บอก โอ้ลงอีว่ะ
แม่นย้านเราแบบเสียงดังเราเป็นโรคหัวใจว่าซั่น
โอ้เราเป็นลงพ่อใจ
แม่นป้าแจ๋วว่าก็เลย
หัวแล้วนั่นนี่บอก
แม่นจ้ะ
จัดมาเต็มที่เลยเนาะ
เอานั่งนี่
โอ้ยหมอนเลยเห็นแผวอันเล่าอันไหลนะแล้วทายเห็นหมอนเหมือนกันสิละ
แม่น นี่ละ
เดี๋ยวเราอันนี้นี่ละติ
สินค้าเราก็มีสองมียาโสก็มีอยู่นี่ก็มี
โอ้ยปังเป็นหายพี่น้องเพิ่นอันไหลเหมือน ไอ้ยิงบ่เฮ็ดทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนทั้งกลางเว้นทั้งคืนบากหลายเต็มห้องเรา
ปังคักมันบ่
เออปังเป็นหายแล้วนะสำหรับขายยังแล้วก็ได้ขายดีแล้วปัง
โอเคค่ะพี่น้องคะตามนั่นเนาะ
แล้วต้องสวย จ้านายูนานี่ยูพี่น้อง สวย ไง
เมนูอย่างจ้า
จ้าหมกหน่อไม้จ้าหมกหน่อไม้
โอ้เจ๊อ้วนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าครัวตำบักตองตำบักกะท่อน
หมกหน่อไม
จ้า
้
โอ้ นี่แหละของแสบมือแรงทั้งสางทั้ง
จาง จาง
บ้านทั้ง
แม่ครัวมาแต่ไกล
มาแต่ไกลเด้อค่ะมื้อนี้เด้อมาจิ้มน้ำกัน
มาจาก
หลายๆคนแม่ต่อยนางอยู่พุ่นค่ะ
โอ้โย
คนมาจิ้มน้ำกัน
ไม่ต่อยว่าสู้รถน้ำตาลไม่มันสู้รถเด้
อันนั้นน้ำตาลจ้าจ้าทุกคนทุกคนบ้านเรา
ย่านพิษ
มีงานนะคะงานเริ่มแล้วพรุ่งนี้นะคะ อันที่บ้านหลังสิทธิ์บอสแพลวมีงานนะคะทุกคน คนมาเยอะแยะญาติมาเยอะนะคะ ด้วยยายทวด ค่ะ มานะคะพรุ่งนี้มีหมอลำด้วย มีเจมีเจต้องตาดู จ้า พรุ่งนี้ มามีหมอลำมาสนุกด้วยกันนะคะทุกคนมีเจต้อง มีหลายคน